สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเต็นท์หลังรถกระบะที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้คือแบบหดค่ะ เวลาเราจะออกทริปนะคะ เราก็จะกางไว้อย่างเงี้ยจากที่บ้านค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากาง ที่สถานที่นั้นอ่าฮะ ก็คือว่าพอเราหดไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก่อนไปเราก็จะเอาผ้าใบคลุมไว้ ผ้าใบฟลายชีทเนี่ยแหละค่ะ ที่ไปถึงเราจะได้ไปกางคลุมเต็นท์อีกทีหนึ่ง คลุมไว้เพื่อไม่ให้เต็นท์ปลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือจะหดไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในกัน เพราะว่ามี เพื่อนๆพี่ๆบางท่านสงสัยว่าเออเอาไปยังไงแล้วมันจะไม่ปลิวเหรอ พอดีเราก็ไม่ได้เอาฟลายชีทคลุมไว้ให้ดูนะ เพราะว่าขี้เกียจรื้อมาคลุม อันนี้ทำให้ดูแบบคร่าวๆก่อนหวังว่าก็น่าจะเข้าใจง่ายๆก่อนนะคะอ่าฮะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ เวลาเปิดมามันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะชนขอบอยู่ ตัวนี้เวลาเราไปเรากางไว้จากที่บ้านแล้วใช่ไหม พอเราไปถึงเราก็ เปิดซิปแป๊บหนึ่งนะ ตั้งก่อนอึ๊บ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เราหดไว้ คือพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถจะใส่พวก กล่องอุปกรณ์ปิ้งย่างหรืออะไรที่เราจะเอาไป เราจะไม่ขน เราเป็นคนที่ไม่ค่อยขนอุปกรณ์เยอะค่ะ ก็จะมีของที่จำเป็นเฉยๆ โต๊ะเราก็จะใช้เป็นกล่องที่ใส่อุปกรณ์เนี่ยแหละ อันใบใหญ่สุด วางเป็นโต๊ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเอาอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยใส่กล่องไว้แล้วก็ใส่เข้าไปในเต็นท์อีกทีหนึ่ง นี่คือข้างในค่ะที่หดอยู่ ตอนนี้มันหดอยู่นะคะอ่าฮะ เดี๋ยวเราจะลองกาง กางออกมานะคะ กางออกมาให้เต็มพื้นที่ มีคนสนใจ มีคนสนใจ นี่ผู้ร่วมทริป ผู้ร่วมทริปของเราค่ะ ลิ้นพันกัน ตัวนี้น้องชื่อคอปเปอร์ค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะลองกางยืดเต็นท์ออกมานะคะ ว่าเวลากางเสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณไหน แล้ววันนี้เราจะกางฟลายชีทคลุมให้ดูค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านน่ะสงสัยว่า น้ำมันเข้าไหม คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปแรกว่ามันเข้าแน่นอน เพราะว่า มันมีหน้าต่างกับรอยฝีเย็บ ถ้าเราไม่กางเนี่ย มันคงไม่ได้แบบ กันฝนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน คือแค่บางๆเบาๆอ่ะ พอจะกันได้อยู่ค่ะ แต่หน้าฝนหรือว่าฝนตกหนักอะไรเงี้ย ไม่อยู่แน่นอน <laughs> มันทั้งทั้งเข้าเต็นท์ทั้งท่วมกระบะแน่นอน เราก็เลยจะต้องกางฟลายชีทคลุมอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะกางให้ดูตอน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึง แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน พอเรายืดออกมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ดู อันนี้ก็คือจะแบบเปิดประตูเปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พอยืดออกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนเอากางปกติเลยค่ะ กางเหมือนเราไปเที่ยวนั่นแหละค่ะ ก็จะยืดออกมาประมาณนี้ พอดีไม่ได้ เอาขามากางประตูไว้นะคะ เพราะว่า วันนี้ประตูเราจะไม่กางนะคะ เราจะคุมฟลายชีทอยู่แล้ว เราก็ ไม่จำเป็นต้องกางประตูค่ะ ประตูนี่ก็เอาไว้เปิดปิดธรรมดาเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะคะ ที่นอนเราก็อันนี้เราก็กะว่าจะเก็บไว้ในเต็นท์อันนี้แหละ เอาไว้ปูก่อนจะเอาที่นอนที่เรานอนจริงๆมาปูทับอีกทีหนึ่ง อันนี้เอาไว้ปูรองพื้น ประมาณนี้ค่ะ นี่จืดจืด เดี๋ยวเราจะกางฟลายชีทให้ดูนะคะ อีกสักครู่นะคะ ขอกางก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟลายชีทเราคุมอยู่บนหลังเต็นท์ที่เรายืดไว้ท้ายกระบะแล้วนะคะ อันนี้ตูนจะให้ดู คร่าวๆนะคะ ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เวลาเราคุมออกไปเที่ยว เราก็จะคุมไว้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้สายรัด รัดรถไว้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีที่หูใช่ไหมคะ เราก็จะรัดไป มันก็จะคุม อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอาจจะพับหุบเข้าไปที่ซอกรถ ซอกรถตรงนี้นะคะ เวลาคุมเต็นท์ไปเที่ยวนะ อ่าฮะ เราก็จะรัดให้มันแน่นหน่อย มันก็จะเป็นตัวที่คุม ก่อนไป เพราะว่ามีพี่ๆถามว่ามันจะไม่ปลิวเหรอเต็นท์มันจะไม่โยกเหรอ แรงลมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะคุมรัดให้ดีอะค่ะ จริงๆตุนมีตัวยึดเต็นท์ไว้กับตัว อ่า ล็อกกระบะข้างในด้วย เต็นท์ก็จะไม่โยกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคของ แต่ละคนนะคะ ว่าจะทำไงให้เต็นท์เราไม่โยก โยกน้อยที่สุดเวลาโดนลมอะไรอย่างเงี้ย ตุนก็จะมีตัวล็อกข้างในกับตัวเกี่ยวตรงกระบะเต็นท์นะคะ เกี่ยวเอาไว้ด้วยที่ตัวเต็นท์ แล้วก็คุม คุมฟลายชีท อันนี้ไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือฟลายชีทที่ตุนจะใช้คุมเวลาตุนไปออกทริปนะคะ คุมทั้งรถอย่างนี้เลย เดี๋ยวตุนจะลองกางให้ดู อันนี้จะเป็นตัวสมอบกนะคะ ก็คือ เราจะทำคล้ายๆแบบ ขาล่มแม่ค้าค่ะ ที่เสียบขา ขาล่มอันใหญ่ๆลงไปใช่ไหม เออ อันนี้เราจะทำคล้ายๆกัน ก็คือเราจะไว้เสียบขาฟลายชีทเราค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นหินทั้งนั้นเลยค่ะ ค่อนข้างตอกสมอบกยากมาก เราก็เลยต้องคิดว่าต่อไปเนี่ย ถ้าเราไปเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราคงต้องหาสมอบกแบบที่ว่า ใช้สำหรับพื้นที่ตอกยากแบบนี้ด้วยค่ะ คงที่ตอกไม่ลงเลยอะ เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาค้อนปอน ไปตอก นี่พยายามขุดแล้วนะคะ ข้างล่างนี้ก็ยังเป็นหินนะคะ คือแทงไม่ค่อยลงอะค่ะ มันยังมีหินอีกนะ หลายชั้นเลย ตรงนี้จะเป็น หินแทบทั้งหมดเลยค่ะ ที่พื้น บางอันที่ไม่มีหินก็พยายาม พยายามจิ้มจิ้มหาหาแล้วก็ตอกก็ยังติดหินหลายที่แต่ก็บางที่ก็ยังตอกลงอะค่ะ แต่ตรงนี้น่าจะหินแผ่นใหญ่ ก็เลยทำให้ช้าเนี่ยแหละ จริงๆเรากางฟลายชีทของเราเนี่ยที่เราคิดไว้อะมันก็จะง่ายและเร็วมาก แต่อันเนี้ยมันช้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะใช้ค้อนปอนทุบนะคะ ในความเป็นจริงเราคงไม่ได้พกค้อนปอนไปเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการคิดว่าจะทำยังไงถ้าเราไปเจอสถานที่ที่มัน ตอกสมอบกยากเนี่ย อืม มันเป็นหินเนี่ย มันตอกไม่ลงเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ ตรงนี้นี่เราหาหลายจุดมากแล้วที่พอจะตอกได้ ตอกยากมากค่ะ หินแทบทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ลองตอกในที่ที่มันตอกได้นะคะ ซึ่งบางทีพอตอกเสร็จแล้วเนี่ย เสียบขาเต็นท์ขาฟลายชีทเราลงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะกางแล้วไม่สวย ไม่สวยมาก แต่เราก็เน้นตึงไว้ก่อนแล้วกันเนอะ ขาอาจจะไม่สวยแต่ว่าให้มันตอกได้อะค่ะ เราจะตอกตรงนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้จิ้มจิ้ม พอจะไปได้อยู่ หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน ใช้ค้อนปอนค่ะ ค้อนปกติตอกไม่ได้แล้วตรงนี้ มา เรามาดูกันตอกลงไหม อืม ตรงนี้ลงค่ะ ค่อนข้างติดข้างล่างอยู่ อืม ออกแรงเยอะเลยค่ะ ถ้าไปผู้หญิงไปคนเดียวไปในสถานที่ตอกยากขนาดนี้น่าจะเหนื่อยเลย แล้วก็คงไม่มีใครพกค้อนปอนไปเที่ยวอยู่แล้วเนอะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีนะคะ ว่าจะทำยังไง อ่ะ ได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเริ่มกางต่อ ค่ะทุกคน ตอนนี้ฟลายชีทของเราก็จะกางเสร็จแล้วนะคะ ก็ลักษณะก็คือจะเป็นประมาณนี้ค่ะ จริงๆที่เราคิดเอาไว้อะ จะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ โอ้ยลดเสียงดังแป๊บนึงค่ะ อ่า แต่พอดีก็เห็นพี่ๆเพื่อนๆบางท่านที่สงสัยว่ามันเข้าน้ำเข้าไหม เราก็จะกางฟลายชีทอย่างนี้แหละค่ะ มันไม่เข้าแน่นอน อันนี้ก็คือทำแบบเร็วๆก่อน และอย่างที่บอกก็คือว่า มันจะมีบางจุดที่เป็นหิน ทำให้ค่อนข้างจะปักเสายากใช่ไหมคะ สมอบกมันจะตอกไม่เข้า เสาเลยก็ไม่ balance อาจจะมีตรงข้างหน้าเต็นท์ หมายถึงเสาตรงโน้นนะคะ อ่า ตรง ตรงเนี้ยค่ะ ที่มันจะ เนี่ยค่ะ ไม่ balance ทำให้มันโค้งๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นท่อ พี วี ซี มันก็เลยจะดัดได้ อ่าฮะ เนื่องจากพื้นที่อะค่ะ มันตอกไม่ค่อยลง ขุดก็แล้วไงก็แล้วก็ไม่ไหว ติดหินค่ะ ไม่รู้ว่าหินดึกดำบรรพ์โลกล้านปีหรือเปล่าแข็งมาก ค้อนปอนยังทุบไม่ลงอะค่ะ น่าจะแผ่นใหญ่มาก ก็เลยจะได้เป็นประมาณนี้ ใจจริงอะไม่อยากให้โยงเชือกอะไรเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าฟลายชีทของเราที่จะกางบนรถเนี่ย อยากให้มันใช้พื้นที่น้อยที่สุดที่คิดเอาไว้ ฝนตกแล้วค่ะ ได้ทดลองพอดีเลย ก็คิดเอาไว้ก็คือจะทำเป็นแบบว่ากลมๆอะค่ะ กลมๆ แล้วก็บนรถเลย คล้ายๆวงกลมแบบฮูลาฮูปอันใหญ่ๆอะ แล้วก็สามารถปรับได้ ทีนี้เนื่องจากอย่างที่บอกว่าคือต้องกางให้ดู ให้ดูว่าเออน้ำมันจะเข้าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราถ้าเรามีฟลายชีทอะ ถ้าฟลายชีทเรากันน้ำได้ดีอะ มันก็ไม่เข้าหลักๆคือมันต้องกางให้ตึงอะค่ะ ตึงๆน้ำมันก็ไม่เข้า มันไม่ให้มันตกท้องช้าง มันก็คงจะไม่ไม่มีปัญหาอะไรอะเนอะ นี่เรากางแบบรีบมากด้วย เพราะว่าฝนจะมาแล้วมันก็มาพอดีดีนะเสร็จทัน ก็ประมาณนี้อะค่ะของเรา อันนี้ พวกเสา พวกเสาฟลายชีทอะไรพวกนี้นะคะ เราใช้ พี วี ซี เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า เพื่อนๆอยากใช้อะไรที่มีอยู่ใช้ได้เลยนะคะ พอดีเราลองทำดูเหมือนกันอันนี้ เราลองทำดูว่าเออมันจะใช้งานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองออกมากางดูเลย ไหนๆก็ลองกางแล้ว อ๋อ ไอตัวคลิปล็อก พอดีเราต้องล็อกตรงนี้ด้วย สงสัย เมื่อกี้ได้ล็อกหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ต้องล็อกมันก่อน ไม่นั้นมันจะกระพืออย่างเงี้ยค่ะ มันต้องทำให้ตึงอะค่ะ อืม หลักๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอวางไป ล็อก ล็อกเสาตรงนั้นให้ดีก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเปิดได้ แล้วเดี๋ยวมันจะหลุด โอเค เราต้องไปล็อกมันนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ฝนตกค่ะ พี่ถิ่นนอนสบายเลย ก็เลยเห็นพี่ถิ่นทดสอบเต็นท์ให้ทุกวัน เข้ามานอนกับพี่ถิ่นหน่อยดีกว่า เวลาฝนตก พอกางฟลายชีทแล้วก็อยากรู้ว่ามันมีน้ำตรงไหนที่มันสามารถรั่วเข้ามาได้ไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ เพียงแต่ว่าติดปัญหาเพราะว่าเมื่อกี้ เรากาง กางตัวฟลายชีทที่คุมเต็นท์นะคะ ไม่ตึงมันก็เลยมีการตกท้องช้าง อ่า เราก็เลยต้องยืม ขา เห็นไหมคะตรงกลางเนี่ย ขากันสาดประตูอะค่ะ มาค้ำไว้ให้มันเป็นไอ้นี่ก่อน พอทำเสร็จปุ๊บ จะทดลองต่อฝนดันหยุดค่ะ จริงๆอะ อ่า ฟลายชีทอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรากางตึงอะ การรั่วซึมของน้ำจะมีน้อยมากนะคะ คือให้เรากางขึงให้มันตึงไว้ก่อนให้มันเป็นแนวแบบว่าให้น้ำมันไหลลงมาได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็คงต้องกางใหม่แล้วก็ จะทำตัวที่ทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบที่กางฟลายชีทพวกเสาพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่เราคิดไว้อะแบบว่าเป็นวงกลมอะ น่าจะได้ทำต่อ อันนี้ก็กางลองอยู่ เดี๋ยวนอนรอฝนอีกแป๊บนึงเผื่อฝนตกหนัก <laughs> จะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมเวลากางฟลายชีทแล้ว แต่เข้ามาเมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรนะคะ หน้าต่างก็โปร่งโล่งสบายดี ลมมาลมแรงเลยนะเมื่อกี้ลมแรงมาก คือฟลายชีทนี่กระพือพึบพับพึบพับ เต็นท์อยู่ค่ะ แต่ฟลายชีทเนี่ยแหละไม่อยู่ <laughs> ก็คือที่ต้องแก้ตอนนี้คือพวกขาฟลายชีทค่ะ เพราะว่าเรากำลังคิดว่าจะใช้สิ่งที่เราประดิษฐ์ทำอะค่ะ ทำ ทำขามันอะนะ ว่าอะไรที่มันจะ ประหยัดแล้วก็สามารถ เอาไปได้ แบบสะดวกสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ลองคิดไว้หลายๆแบบ อันนี้เฉพาะ หลังคาฟลายชีทอะไรพวกนี้นะคะ ที่ใช้คลุมเต็นท์นะ ตัวเต็นท์บอกเลยว่า อยู่สบายมาก ไม่มีโครงเคงลมแรงแค่ไหนเอาอยู่แน่นอน ใช้งานได้จริงค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำก่อนนะ อยากยังไม่อยากให้ใครมาซื้อเรา เพราะว่า กลัวว่าคือเราทำเองแล้วก็ว่ามันใช้ดีใช่ไหม แต่พอเกิดเพื่อนๆซื้อไปพี่ๆซื้อไปเนี่ย เอ้ย บางอย่างมันไม่ถูกใจ เพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ย เออ เราก็กลัวว่าเขาจะผิดหวัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำเองได้ก็ลองทำเองก่อน แต่ถ้าเกิดใคร อยากซื้อจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากให้เราทำให้อ่ะ เราก็ยินดีทำให้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องยอมรับข้อหนึ่งด้วยว่า มันไม่ได้ดีเหมือนของแพงๆ หรือว่าอุปกรณ์อะไรมันอาจจะแบบว่าไม่มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ รับตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ลองทำเองก่อนนะ โอ๊ย คอปเปอร์ไม่เอาลูก อ้าว แมวอีกตัวกำลังโดดใส่ฟลายชีทข้างบนค่ะ เดี๋ยวไปเอาเขาออกมาก่อน เขาเรียกร้องความสนใจ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เรายังมีอีกหลายๆแบบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ